สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนเจริญนคร ตรงข้ามกับศูนย์การค้าไอคอนสยาม ด้านซ้ายของผมนะครับ ก็เป็นแยกคลองสานนะ พ่อค้าแม่ค้าก็นำกระทงมาจำหน่ายนะครับ ริมถนนเจริญนคร รู้สึกว่าราคาใบละหนึ่งร้อยบาทนะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามานะครับ ภายในศูนย์การค้าไอคอนสยาม ตอนนี้เดินเข้ามาในชั้น G นะครับ เพื่อจะเดินทะลุไปริมแม่น้ำเจ้าพระยา คลิปนี้ผมขอพาชมนะครับ ค่ำคืนการจัดงานวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าไอคอนสยาม โดยทางศูนย์การค้าไอคอนสยามก็ได้จัดงานลอยกระทงเป็นประจำทุกปี สืบสานประเพณีลอยกระทงของไทย บรรยากาศแสงสีเสียงความบันเทิง ร่วมส่งเสริมมรดกวัฒนธรรมประเพณีไทย พร้อมเดินเที่ยวชิมอาหารอร่อยนะครับ ช็อปสินค้าไทยในตลาดย้อนยุค ภายในชั้น G ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของชั้น G นะครับ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะไปทะลุออกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนั้นก็จะเป็นจุดลอยกระทงนะครับ ภายในศูนย์การค้านะครับ ชั้น G เขาก็มีกระทงจำหน่ายนะ ผมดูแล้วมีราคาร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะครับ จนถึง สี่ร้อย ห้าร้อย นี่นะครับ อันนี้ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อย บาท ก็ตามขนาดแล้วก็ความสวย ก็มากมายเลยนะครับ อ่า ราคา หกสิบ บาทก็มีนะ นะครับ แบบว่าราคาไม่สูงมาก เริ่มต้นก็ตีไปที่ หกสิบ บาทนะครับ จนไปถึงราคา สี่ร้อย กว่าบาท ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถลอยกระทงได้นะครับ ทางศูนย์การค้าเขาจัดไว้นะ บริเวณชั้น G นะครับ ก็เป็นพื้นที่มีน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ ให้เราไหว้สักการะนะ ตรงนี้จะมีร้านอาหารนะครับ จำหน่ายสินค้ามีหลายอย่างนะ มีอาหารข้าวหวานสตรีทฟู้ดนะครับ ชาวต่างชาติ ผมเห็นเดินอยู่บริเวณนี้นะครับ มากมายเลยนะ ก็มาเจออีกนะครับ ตรงนี้ ขายดีมากเลยนะครับ มีกระทงนะ ราคาก็พอๆกันนะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับ เริ่มต้นก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะ นะครับ จนถึงประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ตรงนี้ผมเห็นมีคนซื้อเยอะเลยนะครับ ชาวต่างชาติเขาก็สนใจนะ ชาวต่างชาติเขาก็มาลอยกระทงด้วยนะครับ เนี่ยมีทุกชาติเลยนะครับ ไม่ว่าทางฝั่งเอเชียหรือยุโรปนะ นี่นะครับ มาดูราคากันนะนะครับ ตรงนี้มีราคา สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สามร้อย บาทนะครับ ก็ คล้ายๆเมื่อสักครู่นี้นะนะครับ มีตั้งแต่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะ หนึ่งร้อย สองร้อย ก็เลือกเอานะครับ ราคาก็อยู่ที่ขนาดแล้วก็ความสวยงาม ด้านหน้าผมก็จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนั้นก็เป็นจุด ลอยกระทงนะ คือลอยกระทงลงแม่น้ำเลยนะครับ เขามี หลายบรรยากาศนะ มีทั้งลอยกระทงนะครับ ในพื้นที่แล้วก็ลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวผมพาเดินไปริมแม่น้ำนะครับ ริมแม่น้ำนี่จะมี กิจกรรมนะครับ มีเวทีการแสดง แล้วก็มีการลอยกระทงนะครับ ตรงนั้นคนอยู่เยอะนะ เยอะมากๆเลยนะครับ ผมไปทุกปีก็เยอะตลอดนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปีนี้คนจะเยอะขนาดไหนนะ
เป็นตัวแทนที่ได้ใส่ชุดไทยสวยๆในวันนี้
ก็เดินผ่านซุ้มประตูนะครับ
ก็สำหรับ
วันนี้เขาก็ประดับไฟนะ
ก็ยังรู้สึกว่าชุดไทยของเราเนี่ย
เป็นอุโมงค์ไฟเลยนะครับตอนนี้
ก็ยังทันสมัยอยู่เสมอค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมสโรชานะคะ
เดินเข้ามาคนเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะ นะครับ คนเยอะมากเลยบริเวณนี้ ด้านซ้ายมือก็มีเวทีขนาดใหญ่นะครับ ผมดูแล้ว
ก็รู้สึก
มีการประกวดนางนพมาศนะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้ใส่ชุดไทยพระราชนิยมนะคะ
นะครับ มี
ชุดของพิมก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ใส่ชุดไทยจักรพรรดิเพื่อระลึกถึงพระพันปีหลวงนะคะ
ดารานักแสดง
แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานลอยกระทงไอคอนสยามค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ด้านนี้นะครับ มองดูเหมือน เหมือนต้นคริสต์มาสนะ
ก็ได้เห็นใส่ชุดไทยสวยๆ
หรือว่าจะ
แล้วก็ได้เป็น
ยาวไปถึงวันคริสต์มาส
ผู้ที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้คนทั่วโลกได้รู้จักค่ะ
ปีใหม่
ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันเอชยาภาจากสวิสค่ะ
เลยไปหน่อยนะครับก็จะเป็นจุดลอยกระทงนะ
พี่สื่อมวลชนนะคะ สามารถถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอบรรยากาศนี้ได้เลยนะคะชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบ
ก็เป็นบรรยากาศที่ถ่ายนะครับ หลังศูนย์การค้าไอคอนสยาม แล้วก็ตกแต่งไฟ
สะท้อนความงดงาม
สวยงามนะ
ผ่านการนำเสนอของทั้งแปดท่านอันทรงคุณค่านะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เชิญเลยนะคะ
ฝั่งตรงข้ามผมนะครับ ก็เข้าคิวกันเพื่อลอยกระทง
นี่คือความงดงามและศิลปะบนผืนผ้าของคนไทย
ก็จะเดินไปทางด้านซ้ายนะครับเพื่อไปลอยกระทง
ที่สร้างความภาคภูมิใจ
มันจะมีจุดให้ลอยกระทงนะครับ
ไปทั่วโลกให้ได้รับรู้ถึงพระปรีชา
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยนะ คนเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเป็นแถวเลยนะ แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยเป็นจุดลอยนะครับ แต่ว่าด้านขวาเนี่ย เป็นทางเข้านะครับ กว่าจะถึงคิวผมดูแล้วคงจะนานนะ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มประตูนะครับ ถ้าเกิดเราเดินออกมาจากซุ้มประตูเนี่ยให้เดินไปทางขวานะนะครับ ด้านขวานี่จะมีทางเข้าไปลอยกระทงเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ นะครับ เราก็เดินเข้าไปต่อคิวเนี่ยคิวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเรียงไปทางซ้าย ผมดูแล้ว น่าจะเป็นร้อยเลยนะ อันนี้ไม่ได้ลอยนะครับ อันนี้เป็น กระทงสำหรับการแสดง ดูแล้วมีเป็นรูปกระทงก็มีนะ เป็นโคมก็มีนะครับ มีป้ายไว้ห้าม ห้ามจับนะ ห้ามจับ ก็ดูแล้วนะครับ คนอยู่ด้าน ท้ายริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ เป็นจุดที่คนอยู่เยอะมากเลยนะ คือด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้กำลังจะมีการแสดงโขน นะครับ อันนี้เขาเตรียมตัวแล้วนะครับ ก็จะมีโขนขึ้นไปแสดงนะครับ เป็นลำดับต่อไปนะ ต่อจากที่มีการ พูดของนางนพมาศด้านบนนะครับ ผ่านไป อันนี้ก็เป็นการแสดงโขน ก็มีดารานักแสดงนะครับ มีผู้คนยืนเนี่ยนะถ่ายภาพกันเต็มไปหมด ผมคงไม่หวังเข้าไปถ่ายนะ โอกาสไม่มีนะครับ ดูแล้วกันเยอะขนาดนี้นะ คือถ้าแทรกเข้าไปก็ไม่ต้องออกมานะครับ ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นเลยนะ คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูที่สองนะ ผมเดินมาจากถนนเจริญนครนะครับ ก็มาออกประตู ประตูขวานะ ด้านนี้ก็เป็นประตูซ้ายนะครับ เดินมาหน่อยหนึ่งโอ้คนเยอะนะครับ แล้วก็มุงอะไรกันไม่รู้นะ อ๋อ ขายกระทงกันนะครับ ตรงนี้ก็มีกระทงจำหน่าย ผมว่าขายดีนะ กระทงที่นำมาเนี่ยขายดีนะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ ให้ความสนใจ ก็มาซื้อกระทงกัน ดูนะครับ ขนาดขายกระทงนะ ผมยังเข้าแทบไม่ได้เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เต็มพื้นที่หมดเลย ผมพยายามจะหามุมเข้าไป ส่องนะ ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย คนเยอะไปหมดนะ ตรงไหนมีช่องว่างนะครับ ก็จะมีลูกค้าแทรกเข้าไปซื้อของนะครับ มาซื้อกระทงเนี่ยก็ขายเต็มเลยโอ้มี ผมเห็นมี บางชิ้นก็สิบบาทเท่านั้นนะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในค่ำคืนลอยกระทงที่ไอคอนสยาม นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็เยอะแบบนี้ทุกปีนะ สำหรับ การจัดงานลอยกระทงที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับ ปีนี้ก็นำมาเสนอนะครับ มาให้ท่านผู้ชมที่ไม่ได้มานะ สมมติไม่ได้มาที่ไอคอนสยามเนี่ย ก็ได้รับชมนะครับ เป็นคืนวันลอยกระทง ที่ไอคอนสยามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ผมกำลังจะเดินกลับนะ ก็ดูแล้วกันนะครับ ประตู เรียกว่าไม่พอนะครับ ประตูกว้างๆเนี่ย ดูแคบไปเลยนะ ก็ต้องค่อยๆค่อยๆนะครับ ขยับไปทีละนิดทีละนิดนะ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ